สวัสดีค่ะปวงชนชาวไทยทุกคนนะคะ ก็ช่วงนี้เราก็อยู่ในช่วงภาวะของโควิดระบาดนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องพยายามทำให้ เขาเรียกว่าสถานการณ์ของโควิดเนี่ยจางหายไปเราก็ต้องมาช่วยกันนะคะ หลายๆคนก็ยังแบบต้องอยู่บ้านกัน เดือนนี้นะคะเป็นเดือนวันแม่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ยกตัญญูต่อแม่นะคะ แล้วก็แม่ไม่ว่าจะเป็นนะคะ คุณแม่ที่บ้าน คุณยายแม่ของแม่ แม่พระแม่ธรณี แม่ของแผ่นดินนะคะ แล้วก็พระพันปีหลวงของเรานะคะ พระราชินีพระพันปีหลวงของเรานะคะ แล้วก็ คือเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยมีความน้อมนำแล้วก็จงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมไปถึงนะคะ เรื่องราวของวันแม่ ซึ่งพระพันปีหลวงท่านก็ได้แบบทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างเพื่อปวงชนชาวไทยของเรานะคะ ท่านก็ยังแบบทำในเรื่องราวของผ้าไหม ศิลปาชีพช่วยเหลือคนตกทุกข์ได้ยาก แล้วก็ช่วยเหลือแม่ม่ายด้วยนะคะ เราก็ต้องน้อมนำสิ่งดีๆ แล้วก็อธิษฐานจิตนะคะ ก็ขอให้แบบ เราเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปนะคะ ตามเขาเรียกว่าตาม ทำความดีนะคะ เหมือนกับที่พระราชินีพระพันปีหลวงเราอะค่ะ พระราชินีสิริกิติ์ของเราเคยทำมา แล้วก็น้อมนำสิ่งดีๆนะคะ เชื่อมั่นค่ะว่าประเทศไทยแล้วก็อะไรหลายอย่างจะต้องผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แม่มีความสำคัญมาก ดิฉันก็กตัญญูต่อคุณแม่ค่ะ พาคุณแม่ไปฉีดวัคซีนนะคะ เพื่อที่จะ เอ่อ เขาเรียกว่ามีภูมิคุ้มกัน แล้วก็จะทำให้การทำงานของแพทย์แล้วก็พยาบาลเนี่ยเหนื่อยน้อยลงนะคะ เพราะว่าแพทย์กับพยาบาลก็เหนื่อยมากนะคะ ในช่วง หลายๆเดือนที่ผ่านมาเป็นกำลังใจให้ค่ะอ่ะ แล้วก็มาถึงการประชาสัมพันธ์ ถ้าเกิดว่าใครอยู่บ้านนะคะ แล้วรู้สึกว่าเราเครียดนะคะ ก็ยังมีนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ดูดวง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท ต่อคำถามนะคะ หก ข้อ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ ที่ ไลน์ ไอ ดี ที่ขึ้นให้อะค่ะ ก็สำหรับคนที่ยังแบบว่า เออ อยากจะแบบว่าดูดวงในช่วงที่อยู่บ้านนะคะ ก็สามารถที่จะดูดวงได้นะคะ เราก็นำเงินนี้ค่ะ มาจัดทำคลิป แล้วก็นำเงินนะคะ ไป ไปเป็นจิตการกุศลให้กับหลายๆส่วนนะคะ เราก็บริจาคในรูปเงินแบบของเงินนะคะ คือช่วงนี้อาจจะออกไปไหนได้ยากลำบาก เราก็ใช้วิธีการบริจาคเงินเอานะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านนะคะ ดังนั้นเนี่ย อ่ะ เราก็มีในเรื่องราวของถ้าเกิดว่าใครกดติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ ในช่วงเดือนนี้เราก็ยังมีแจกนะคะ แล้วก็มีถ้าเกิดครบ หนึ่งหมื่น คนนะคะ เราก็จะแจกหินมงคล แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็สามารถติดต่อซื้อได้ค่ะ อันนี้เป็น amethyst นะคะ ก็จะปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายโชคร้าย แล้วก็นำเรื่องดีๆเข้ามา แล้วก็นำแต่เรื่องที่ดีๆนะคะ แล้วก็มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ อันนี้ก็เป็น amethyst นะคะ ก็จะสวยงามเลยเห็นไหมคะ ก็จะค่อนข้างมีความสวยงาม แล้วก็จะทำให้ดึงแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ เอ่อ ถ้าเกิดว่าใครสามีมีกิ๊ก หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องไฟไหม้หรือเรื่องระเบิด เราก็สามารถที่จะ ที่จะกันไฟไหม้แล้วก็ระเบิดได้นะคะ ก็คือแบบเหมือนกับคนโบราณเขา เขาแบบ เชื่อในเรื่องสีม่วงว่าเป็นสีแห่งความศักดิ์สิทธิ์แล้วก็นำโชคดีขจัดปัดเป่าสิ่งที่ชั่วร้ายไปอะค่ะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มานะคะ เราก็จะมีในราคาพิเศษให้นะคะ อ่า หยกหลากสีหยกเนี่ยก็ถือว่าเป็นหินที่อมตะ แล้วก็สามารถที่จะช่วยทำให้นะคะ เราเนี่ยผ่านพ้นเรื่องราวที่แบบไม่ดีหรือว่าเรื่องราวที่แย่นะคะ one stop เลยค่ะ หยกอันนี้หยกพม่านะคะ ก็มีหลายๆสีเห็นไหมคะ ก็จะนำมาซึ่งความโชคดีแล้วเราก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาดังนั้นนะคะ คุณก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นนะคะ ดูดวงทางไลน์นี่คือพิมพ์โทรมาดูดวงก็ หนึ่งพัน บาทนะคะ ทางไลน์เหมือนกันค่ะ ก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้นะคะ เราก็จะมีนะคะ ในราคาพิเศษให้กับทุกคนนะคะ แล้วก็แบบเราก็จะมีแบบเรื่องราวของของมงคล สิ่งที่ดีๆ แล้วก็เรื่องราวดีๆ มอบให้ค่ะ กฎกติกาการดูดวงในคลิปของเทพธิดาพยากรณ์นะคะ กติกาในการดูดวงนะคะ ของคลิปเทพธิดาพยากรณ์มีดังนี้ค่ะ ก็คือว่าคุณสามารถที่จะดูดวงกับคลิปเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ โดยที่คุณเนี่ยสามารถที่จะกดดูนะคะว่าเออถ้าเกิดว่าเป็นในเรื่องราวของความรัก เราก็จะมีเรื่องราวของความรักของแต่ละราศีในแต่ละเดือนนะคะ แต่ราศีของเรา สิบสอง ราศีเราดูแบบธาตุนะคะ คือดินน้ำลมไฟ ดังนั้นเนี่ยก็จะมีบางราศีที่เหมือนกันแต่เราแยกคลิปให้ให้คุณดูแบบแต่ละราศีเพื่อความแบบเข้าใจง่ายๆ ส่วนนะคะในหัวข้อเลือกไพ่นะคะ คุณกดไปดูได้เลยค่ะว่าคุณจะเอาหัวข้อไหนไม่ว่าจะเป็นนะคะ เขาคิดถึงเราไหม หรือว่าเขาชอบเราไหม ปัญหาความรักจะมีไหม คุณก็กดไปดูได้ ถ้าคุณดูไปแล้วแล้วอยากกลับมาดูซ้ำคุณดูหมายเลขค่ะ ก็สมมุติว่าเป็นเขาคิดถึงเราไหมหนึ่งนะคะ ดูไปแล้วก็เป็นเขาคิดถึงเราไหมสองก็ดูได้นะคะ แล้วก็อยากจะให้เราจัดทำคลิปในหัวข้ออะไรในการเลือกไพ่นะคะ ก็สามารถที่จะบอกได้ คุณก็จะสามารถดูดวงฟรีๆไปได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะกดติดตามเพื่อที่จะได้รับนะคะ ของรางวัลนี่ อันนี้ก็จะเป็นนะคะแบบ หินมงคลหรือจะสามารถกดติดตามแล้วแบบเราจะมีนะคะแบบดูดวงฟรีด้วยนะเธอแบบว่าเราจะโทรหาคุณหรือว่าแอดไลน์ ไอ ดี ไปหาคุณ แล้วเราก็จะแบบช่วยคุณในเรื่องราวของแบบการแก้ไขปัญหา แล้วก็ทำเรื่องดีๆ แล้วก็มีความสุขดูคลิปไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีในเรื่องราวของแบบการนำเสนอในเรื่องราวรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นนะคะไม่ว่าจะเป็นเนื้อหาสาระต่างๆ เราก็จะมีแบบเนื้อหาสาระดีๆให้กับคุณค่ะ รับรองค่ะว่าดูคลิปของเทพธิดาพยากรณ์แล้วไม่ผิดหวังนะคะ กดติดตามได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมี เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยหรืออะไรนะคะ มานำเสนอให้ค่ะ นอกเหนือจากการดูดวงแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะกดติดตามได้ แล้วก็คนที่ ไม่ชอบอ่าดูคลิปไปพูดมากจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไปดูที่อื่นได้ค่ะเธอ ฉันก็จะแจกนะคะของรางวัลให้กับแฟนคลับฉัน หรือคนที่นิยมชมชอบฉัน ถ้าเธอไม่ชอบฉัน เธอก็ไปดูเจ้าอื่นหมอดูคนอื่นได้ แต่บอกไปก่อนนะว่าหมอดูคนนี้ดูหมอมามากกว่า สามสิบ ปีแล้วจ้ะเธอดูมาตั้งแต่เด็กเลย แบบว่าดังนั้นนะคะ เธอก็จะสามารถที่จะพบเจอหมอดูที่แบบดูหมอเก่ง แล้วก็มีความแม่นยำ แล้วก็เรื่องราวของศาสตร์ไพ่ยิปซีไพ่ Tarot นี่ดิฉันยืนหนึ่งเลยนะคะ ถ้าอยากจะดูดวงแล้วก็เรียนเป็นหมอดูก็ได้นะ ช่วงนี้ถ้ารู้สึกว่าว่างแล้วไม่มีอะไรแบบทำแล้วรู้สึกว่าเราอยากจะประกอบอาชีพหมอดูหมอดูออนไลน์อะไรอย่างนี้ค่ะ ก็สามารถมาเรียนดูดวงกับเทพธิดาพยากรณ์ได้นะคะ ในราคานะคะเรียนออนไลน์ค่ะ พิเศษมากๆเลย แอดไลน์ ไอ ดี มาสอบถามได้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วเราจะฟันฝ่าโควิดไปด้วยกัน ขอให้ทุกคนโชคดีเลยนะคะ ไปเราไปฟังคำทำนายกันเลย อ้อบอกไว้ก่อนนะคะว่าฟังคำทำนายเนี่ยเราจะต้องแบบ คือ ลงคลิปเมื่อไหร่ก็หมดอายุเมื่อนั้น ถ้าลงคลิปใหม่ก็ดูใหม่ได้เลย เพราะว่าเราทำงานเยอะดังนั้น เราจะไม่จำกัดว่าเอ้ยวันที่หนึ่งจะต้องมาดูคลิปของเราเดือนนี้อะไรเงี้ยไม่ใช่ค่ะ ก็เดือนวันแม่นะคะ เราก็ลงคลิปแล้วเดือนหน้าเนี่ยอยากจะดูอยากจะดูอะไรเนี่ยเราก็ รอคลิปใหม่ลงนะคะ ก็จะเป็นการสิ้นสุดของคลิปนี้นะคะ ไปดูไปฟังดวงกันเลย เชิญเลยจ้า
มาดูดวงกันนะคะ ก็จะเป็นไพ่นะคะ ปีกนางฟ้าของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่าดวงความรักของคุณนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ เราก็ใช้ไพ่สีฟ้าเพื่อให้เข้ากับเดือนของวันแม่นะคะ มาดูกันค่ะ ตัวคุณนะคะ แล้วก็ดูสิ่งแวดล้อม แล้วก็ดูว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ ค่ะ อ่ะ ดูกันนะคะ ก็วันนี้เราจะดูด้วยไพ่ทั้งหมดนะคะ ห้าใบค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ไพ่จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ แล้วก็เราก็จะแบบมีอะไร อ่ะ ใบแรกนะคะ ได้ไพ่เก้าคทา มีความหมายว่าช่วงนี้นะคะ คุณอาจจะต้องหยุดชะงักในเรื่องราวของความรักไปบ้าง เว้นระยะห่างจากแฟนหรือว่าคนรักของคุณค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยดูเหมือนว่าอะไรๆอาจจะแบบรู้สึกว่าทำให้เราสองคนยังมีความไม่ ไม่เข้าใจกันดังนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยเราก็ไม่ต้องสวีทหวานแหววอะไรเยอะ ลองเว้นระยะห่างไปนะคะ แล้วก็มันก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ คุณก็ไม่ต้องแบบไปตามติดไปอะไรมากมายช่วงนี้นะคะ ก็ปล่อยๆเว้นระยะห่างกันไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นส่วนแฟนของคุณคนรักของคุณเนี่ยเขาอาจจะรู้สึกว่าเออช่วงนี้เขายังมีความไม่พึงพอใจเข้ามา มีอะไรมากมายเข้ามา หรือว่าเขายังรู้สึกว่ามีอะไรที่ไม่ได้ดั่งใจดังนั้นนะคะ ความรักของคุณในช่วงระยะนี้เนี่ยก็จะเหมือนกับ คุณยังจะต้องแบบ คอยดูแลใส่ใจซึ่งกันและกัน ดังนั้นเนี่ย คุณก็ควรจะเว้นระยะ แล้วก็ดูท่าทีของแฟนหรือว่าคนรักของคุณ ถ้าหากว่ามีอะไรที่แบบไม่เข้าใจกัน หรือว่ามีอะไรที่รู้สึกว่าเออหวินเหวี่ยงใส่กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงนี้นะคะ คุณกับคนรักเนี่ยก็ควรที่จะแบบคุยกัน แล้วก็มีความเข้าใจกัน แล้วก็จะรู้สึกอะไรดีๆเข้าหากันได้อะค่ะ ดังนั้นนะคะ คุณกับคนรักของคุณเนี่ยควรที่จะเว้นระยะห่างจากกัน แล้วก็จะมีอะไรหลายๆสิ่งหลายอย่างที่เข้ากัน ดังนั้นคุณกับคนรักเนี่ยควรจะเว้นแล้วก็ควรจะดูระยะเวลาซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็จะมีเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ ส่วนสิ่งแวดล้อมค่อนข้างดี คุณแล้วก็คนรักเนี่ยจะมีคนคอยแบบว่าดูแลเอาใจใส่ แล้วก็มีสิ่งแวดล้อมที่แบบดูแล้วสวยงาม ก็คือว่าสิ่งแวดล้อมเนี่ยจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยเป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี แล้วก็บวก แล้วก็จะรู้สึกว่าเออ ทิศทางของความรักเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่า ความรักของ ของคุณเนี่ยจะเป็นไปในทิศทางที่บวก แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดี แล้วก็ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้สิ่งต่างๆนานาเนี่ยทุกอย่างมันก็จะโอเคนะคะ ความคิดความเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเรื่องอะไรดีๆเข้ามา แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออทุกอย่างเป็นเรื่องราวที่สดใส แล้วก็เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยก็จะมีสิ่งดีๆ แล้วก็น้อมนำเข้ามานะคะ การเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความสดใสทุกอย่างเนี่ยมันก็จะเป็นไปในทิศทางที่รู้สึกว่ามันมีแต่ความสนุก แล้วก็มีแต่ความยินดีซึ่งกันและกัน ความรักอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องพูดคุยแล้วก็พูดจาใส่กัน แล้วก็มีแต่เรื่องราวหวานๆนะคะ แล้วก็จะรู้สึกว่าเออความรักมันก็แบบ หวานๆ แล้วก็มีสิ่งดีๆ แล้วก็มีเรื่องดีๆเข้าหากัน แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าความรักของคุณเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แบบยอดเยี่ยม แล้วคุณก็จะค้นพบเรื่องราวที่แบบโดดเด่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ย มันเป็นความรักที่ค่อนข้างมีความสุข แล้วก็จะได้รู้จักซึ่งกันและกันนะคะเมื่อเป็นความรักที่สดใส แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความสดใสของคุณเนี่ยมันจะทำให้ ทุกอย่างเนี่ยดูดี ดังนั้นเนี่ยเมื่อทุกอย่างดูดีแล้วเนี่ยคุณก็จะรู้สึกว่าเออมันเป็นความรักที่แบบ สดใส แล้วคุณก็จะรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่งดงามและมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นนะคะอ่ะ ไพ่นะคะอีกสองใบก็คือว่า สิ่งแวดล้อมของคุณดี แต่ว่าช่วงนี้แฟนของคุณเขาอาจจะแบบมีเผื่อเลือก หรือตัวคุณเองก็อาจจะมีเผื่อเลือก หมายถึงว่าทั้งคู่ก็จะมีคนเนี่ย ก้าวเข้ามาในชีวิตนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วยนะคะว่าเออบางทีเนี่ยเราอาจจะมีคนที่ก้าวเข้ามาในชีวิต แล้วก็มีคนที่จะทำความรู้จักคนเราออกไปข้างนอกนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะเจอคนได้ทุกวัน พอเจอคนทุกวันแล้วเนี่ยเราก็อาจจะมีไขว้เขวบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ ความขัดแย้งก็ยังคงมีนะคะ ในเดือนนี้อะค่ะ ก็คือว่าอาจจะยังคุยกันไม่ลงตัวหรือว่ามีการทะเลาะกันบ้างอะไรอย่างงี้ค่ะ มันเป็นเรื่องธรรมดาของคนรักก็อาจจะมีแบบงอนกันหรือว่าไม่เข้าใจกันทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรักก็จะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้ดังนี้ ดังนั้นนะคะ เดือนนี้เดือนสิงหาคมเนี่ยจะไม่ใช่เดือนที่หวานสำหรับความรักของคุณ แต่เป็นเหมือนกับว่าคุณเนี่ยจะต้องแบบเว้นระยะห่างแล้วก็ปรับความเข้าใจกัน แล้วก็พอกลับมาคุยกันใหม่เนี่ยทุกอย่างมันก็จะดีเกิดขึ้นนะคะ คือจะต้องแบบเว้นระยะห่างแล้วก็จะต้องคุยกันให้น้อยลง แล้วก็คือเหมือนกับต่างฝ่ายต่างทบทวนความรู้สึกของตัวเองว่าเออเราต้องการอะไรกันแน่ พอเราทบทวนความรู้สึกของเรา เราซึ่งกันและกันเราเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเออแบบมีความรู้สึกที่แบบเออเข้าใจกันแล้วจะรู้สึกว่าเออแบบช่วงระยะเวลาเนี้ยเราต้องแบบเราต้องแบบคอยคุยกันแล้วก็แบบเน้นย้ำแล้วก็ทำอะไรแบบให้รู้สึกแบบเออเราเข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความรู้สึกที่เน้นย้ำหรือว่าความรู้สึกที่ที่ที่เราแบบที่เราแบบรู้สึกว่าเออมันขัดแย้งกันเนี่ยมันจะได้คลี่คลายไงคะอาจจะมีทะเลาะกัน ถ้าทะเลาะกันเนี่ยอย่าทะเลาะกันต่อนะคะ ก็คือว่าแบบให้แบบให้แบบเขาเรียกว่าเว้นระยะแล้วก็แบบงดคุยกันชั่วคราวอาจจะงอนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าการที่แบบเรายิ่งแบบไม่เข้าใจกันเรายิ่งไปแบบทะเลาะกันอะไรอย่างเงี้ยมันจะยิ่งรู้สึกแบบเครียดแล้วก็ต่างฝ่ายต่างไม่ค่อยดีดังนั้นเนี่ยคุณกับแฟนของคุณเนี่ยก็ควรที่จะแบบงดคุยงดสื่อสารหรือทำอะไรชั่วคราวอะค่ะ แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออการงดคุยการงดสื่อสารหรืออะไรอะมันจะทำให้ชีวิตเรานี่แบบเออค่อยยังชั่วแล้วก็มีพื้นที่ว่างสำหรับกันและกันแล้วเราจะรู้สึกว่าเออพื้นที่ของเราเนี่ยมันค่อนข้างดีนะดังนั้นการงดคุยงดสื่อสารหรือว่างดเจรจาชั่วคราวซึ่งกันและกันเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเราเนี่ยมันมีความสุขแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออการที่เราแบบเลิกคุยเลิกงดเจรจาเลิกทำสิ่งต่างๆนานาแต่ว่าเรามีความรู้สึกที่ดีให้แก่กันนะคะดังนั้นนะคะเดือนนี้เนี่ยคุณทั้งคู่เนี่ยควรที่จะเว้นระยะเมื่อเว้นระยะมีความคิดถึงกันแล้วเนี่ยทุกอย่างมันโอเคพอเรามีความคิดถึงกันจากการเว้นระยะนะคะรับรองค่ะว่าความรักจะต้องกลับมาดีเพราะว่าการหลีกเลี่ยงความขัดแย้งจะเป็นหนทางที่ดีที่สุดสำหรับความรักของคุณถ้าหากว่าอยู่ด้วยกันตลอดเวลานะคะดังนั้นก็แบบแยกกันไปทำกิจกรรมอะไรบ้างเงี้ยค่ะความรักก็จะเออสดใสแล้วก็จะไม่มีอะไรที่เราต้องคิดมากหรือว่าไม่มีอะไรที่เราจะต้องแบบไปเครียดอะไรอย่างเงี้ยค่ะความรักเนี่ยมันก็เหมือนกับถ้าเราอยู่ใกล้กันติดกันมากมันก็จะรู้สึกว่าเอออึดอัดแต่ถ้าเราแยกกันหรือว่าห่างกันบ้างเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออ เราคิดถึงกันนะ เราใส่ใจกัน เราทำอะไรทำนู่นทำนี่นะคะ ดังนั้นเนี่ยความรักของเราเนี่ยจะเต็มไปด้วยความสุขแล้วก็ความอบอุ่น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าเออความรักของเราเนี่ยมันก็จะมีการพัฒนาแล้วทุกอย่างมันก็โอเคนะคะ ดังนั้นเว้นระยะแล้วก็มีช่วงเวลาให้คิดถึงกันทุกอย่างจะออกมาโอเค ติดตามคลิปเทพธิดาพยากรณ์นะคะ